มิ้นแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ฮันเซนกระพือปีกมังกรและบินตามหลังนกยูงลาวาไป เขาฟันอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เจ้านกยูงลาวาก็สามารถหลบหลีกได้ ฉันไม่เชื่อว่าแกจะฆ่าไม่ได้ ฮันเซนหลบหลีกลาวาที่เจ้านกยูงพุ่งออกมาและแทงมีดเขี้ยวผีสิงไปด้านหน้าเพื่อปลดปล่อยมีดเส้นไหมใส่นกยูงลาวา แต่นกยูงลาวาสามารถหลบมีดเส้นไหมรูปตาข่ายได้อย่างง่ายดาย ฮันเซนเก็บมีดเขี้ยวผีสิงไปและเรียกมนตานีร่างปืนพกออกมาแทน เขายิงใส่เจ้านกยูงอย่างบ้าคลั่งแต่นกยูงสีทองก็สามารถหลบกระสุนและทิ้งรอยฝุ่นสีทองเอาไว้เบื้องหลัง ไม่ว่าฮันเซนจะพยายามสักแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถจู่โจมถูกร่างของมันได้ ในขณะที่นกยูงลาวาต่อสู้กับฮันเซน หานเมิงเอ๋อก็ดึงสายธนูของเธอและยิงลูกธนูออกไป นกยูงหลบลูกปืนของฮันเซน แต่การทำแบบนั้นก็ทำให้มันพาตนเองไปอยู่ในวิถีลูกธนูของหานเมิงเอ๋อ แต่ทันใดนั้นเมื่อเจ้านกยูงกระพือปีกมันก็สร้างเส้นโค้งที่แปลกประหลาดขึ้นมาราวกับมิติที่บิดเบี้ยว ซึ่งการทำแบบนั้นทำให้สามารถหลบหลีกลูกธนูของหานเมิงเอ๋อไปได้ แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ ฮันเซนประหลาดใจแต่หานเมิงเอ๋อแค่ขมวดคิ้ว หวงฟูจิ้ง teleport ไปด้านหลังเจ้านกยูงลาวาและเตรียมตัวที่จะชกหมัดใส่มันจากด้านหลัง แต่เจ้านกยูงสะบัดขนนกของมันและหลบหลีกการโจมตีของเธอได้เช่นกัน จีชิงถือดาบกุ้งกาแล็กติกระดับดยุกอยู่ในมือ เธอกวัดแกว่งดาบแสงเข้าใส่เจ้านกยูงลาวา แต่เจ้านกยูงก็สามารถหลบพวกมันได้เช่นกัน ฮันเซนและคนอื่นๆร่วมมือกันต่อสู้กับเจ้านกยูงลาวา แต่ไม่มีพวกเขาคนไหนที่สามารถแตะต้องตัวของเจ้านกยูงได้เลย เจ้านกยูงนั้นเป็นเหมือนกับเปลวไฟที่เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ มันกำลังบินไปรอบๆด้วยวิธีพิลึกที่ผ่านการบิดเบือนของมิติ ลาวาถูกปล่อยออกมาเต็มไปหมดซึ่งทำให้ฮันเซนต้องถอยออกไป ปัง ฮันเซนและหวงฟูจิ้งตีเจดดำของพวกเขาและส่งคลื่นเสียงที่รุนแรงออกไป มันเข้าไปถูกเจ้านกยูงลาวาและมันก็ทำให้ลาวาร้อนยิ่งขึ้นกว่าเดิม คลื่นเสียงแค่ทำให้ลาวาที่ถูกพ่นออกมากระเด็นกลับไปเท่านั้น เพราะยังไงซะมันก็เป็นแค่เจดดำระดับดยุก พลังเสียงของมันไม่เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายกับซีโนเจนิกระดับดยุกกลายพันธุ์ได้ ให้ฉันเป็นคนจัดการ หานเยียนตะโกน เธอถือดาบกาแล็กติกระดับมาควิสอยู่ในมือ ร่างกายของเธอเรืองแสงสีขาวและเส้นผมของเธอก็ยาวขึ้นกว่าเดิม หานเยียนฟันเข้าไปใส่นกยูงลาวาและปลดปล่อยดาบแสงที่ล่องหนออกไป ขณะเดียวกันนี้ร่างกายของนกยูงก็ถูกฟัน มันพ่นลาวาออกมามากกว่าเดิม วิชาจำลองนภาจะส่งการโจมตีที่ไม่มีวันพลาดเป้าใส่เป้าหมายของมัน ฮันเซนและคนอื่นๆไม่สามารถตามความเร็วที่สุดยอดของนกยูงลาวาได้ และถึงหานเยียนจะไม่สามารถตามความเร็วของมันได้เช่นเดียวกัน แต่เธอไม่จำเป็นต้องตามความเร็วของอีกฝ่ายให้ทัน เมื่อดาบแสงถูกปล่อยออกไปมันก็จะถูกร่างของเจ้านกยูงลาวาอย่างแน่นอน หานเยียนกวัดแกว่งดาบของเธอและปลดปล่อยดาบแสงที่ไม่สามารถหลบหลีกได้ใส่นกยูงลาวา แต่ถึงเธอจะโจมตีถูกเจ้านกยูงได้ก็จริง แต่การโจมตีของเธอไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรมากนัก เพราะยังไงซะเธอก็เป็นแค่เอิญคนหนึ่ง และถึงเธอจะมีร่างกายขั้นสุดยอดและวิชาจำลองนภาอยู่ มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะเผชิญหน้ากับซีโนเจนิกระดับดยุกตัวหนึ่ง ซีโร่ ฮันเซนตะโกนขึ้นมาเมื่อเห็นว่าวิชาจำลองนภาได้ผล เธอเป็นระดับมาคริสคนหนึ่งและเธอก็มีพลังแบบเดียวกัน เมื่อซีโร่ได้ยินคำสั่งของฮันเซนเธอก็หยิบมีดกระดูกออกมาก่อนที่จะขว้างออกไป นกยูงลาวาต้องการจะละลายมีดกระดูกด้วยการปล่อยธารของลาวาเข้าใส่มัน แต่ทันใดนั้นมีดกระดูกก็หายลับไป และเมื่อมันปรากฏขึ้นอีกครั้งมันก็ปักเข้าไปในอกของเจ้านกยูงแล้ว เจ้านกยูงก็อักเลือดที่ดูเหมือนกับลาวาออกมา หลังจากนั้นร่างของซีโร่ก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อรับมีดกระดูกกลับมา เธอบินลงผ่านเจ้านกยูงที่ตอนนี้ต้องการจะบินหนีลงไปในลาวาเพื่อรักษาตัว เปลวไฟที่ลุกไหม้ด้วยเลือดสีทองเริ่มจะทะลักออกมาจากบาดแผลนั้น ทำให้เจ้านกยูงแข็งทื่อไปกลางอากาศ ฮันเซนกระหน่ำยิงซ้ำใส่นกยูงลาวาที่ได้รับบาดเจ็บ กระสุนทุกลูกบรรจุไปด้วยพลังของวิชาเบรกซิกสกาย และผลของมันก็ทำให้เจ้านกยูงระเบิดเป็นชิ้นๆ ซีโนเจนิกนกยูงอัคคีสุวรรณระดับดยุคถูกฆ่ายีนซีโนเจนิกถูกค้นพบ คุณได้รับวิญญาณอสูร ฮันเซนตกใจ เขาไม่ได้คาดคิดว่านกยูงอัคคีสุวรรณจะถูกฆ่าตายอย่างรวดเร็วแบบนั้น มันไม่ใช่ซีโนเจนิกกลายพันธุ์ มันเป็นแค่ซีโนเจนิกระดับดยุคธรรมดาตัวหนึ่งที่เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ฮันเซนได้ยินเสียงประกาศว่าได้รับวิญญาณอสูร ซึ่งทำให้เขาดีใจอย่างมาก เขารีบเช็คดูในทันทีว่ามันเป็นวิญญาณอสูรแบบไหน วิญญาณอสูรนกยูงอัคคีสุวรรณระดับดยุคปีก หัวใจของฮันเซนหยุดเต้นไปชั่วขณะ ขณะที่ปีกนกยูงที่ดูเหมือนกับลาวาสีทองปรากฏขึ้นด้านหลัง การเคลื่อนไหวเบาๆสามารถทำให้เขาเคลื่อนที่ได้ในระยะไกลอย่างรวดเร็ว และเมื่อใดก็ตามที่เขาเร่งความเร็วเขาก็จะปลดปล่อยกระแสไฟที่สามารถบิดเบือนมิติรอบตัวของเขาได้ วิญญาณอสูรประเภทปีกมันเป็นอะไรที่ดี แต่เรามีปีกมังกรอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้วิญญาณอสูรนี่ ฮันเซนถอนหายใจหลังจากนั้นเขาก็มอบวิญญาณอสูรนกยูงอัคคีสุวรรณให้กับหานเหยียน เพราะเธอเป็นแค่เอิญคนนึง เธอจะปลอดภัยขึ้นด้วยวิญญาณอสูรนกยูงอัคคีสุวรรณ ฮันเซนมองหาซีโร่เจนิกเพื่อล่าต่อ และถึงเขาจะเก็บวิญญาณอสูรของนกธาตุไฟมาได้หลายดวง แต่มันก็ไม่มีดวงไหนที่เป็นประเภทอาวุธ วิญญาณอสูรอาวุธธาตุไฟเป็นอะไรที่หาได้ยากขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนรู้สึกหดหู่ หุบเขาลาวามีนกซีโนเจนิกธาตุไฟอยู่เป็นจำนวนมาก แต่มันไม่มีตัวไหนที่มีวิญญาณอสูรประเภทอาวุธ มันเกือบจะถึงเวลาที่เขาต้องกลับไป ดังนั้นฮันเซนจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปที่ฐานทัพ ฮันเซน มันเป็นเรื่องดีที่เจ้ากลับมา ทีมของเจ้าจะได้รับสมาชิกคนใหม่ หลังจากที่กลับมาที่ฐานทัพฮันเซนก็ถูกราชาอัศวินไอซ์บลูเรียกไปพบ พวกเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรือว่าท่านจะเอาใครไปจากทีมของข้าไม่ได้ ฮันเซนขมวดคิ้ว แน่นอนว่าข้าจำได้ พวกเราไม่ได้จะเอาคนของเจ้าไป แต่ข้าไม่ได้บอกว่าพวกเราจะไม่เพิ่มสมาชิกใหม่ให้กับทีมของเจ้า ข้าหวังดีต่อเจ้า ดังนั้นข้าจึงได้หาพันธมิตรที่ทรงพลังมาให้ ราชาอัศวินไอซ์บลูยิ้มขณะที่พูดออกมา ข้าปฏิเสธได้ไหม ฮันเซนยิ้มแห้งๆออกมา ไม่ได้ นี่เป็นคำสั่ง ราชาอัศวินไอซ์บลูพูดอย่างเด็ดขาด ในขณะที่ฮันเซนกำลังจะพูดอะไรมากกว่านั้น ผู้หญิงคนนึงก็เข้ามา เธอเดินมาตรงหน้าราชาอัศวินไอซ์บลูและโค้งคำนับ ไปเว่ยคารวะราชาอัศวิน เมื่อได้เห็นผู้หญิงคนนั้นฮันเซนก็รู้สึกแปลกใจ เพราะเธอคือผู้หญิงจาก Extreme King ที่เขาได้พบใน Narrow Moon และฮันเซนก็ได้ขโมย Destroyer Bible ไปจากเธอ ราชาอัศวิน สมาชิกใหม่ที่ท่านพูดถึงคือนางอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนมองไปเว่ยอย่างแปลกๆ ใช่ ไปเว่ยคือสมาชิกคนใหม่ในทีมของเจ้า ดังนั้นได้โปรดร่วมมือกับนาง ราชาอัศวินไอซ์บลูยิ้ม ราชาอัศวิน ถ้าเกิดไม่มีเรื่องอะไรอื่นจะพูดแล้ว ข้าขอกลับไปเตรียมตัว ไปเว่ยพูดอย่างเย็นชา เจ้าไปได้ ราชาอัศวินไอซ์บลูพยักหน้า ไปเว่ยเดินออกจากห้องไปขณะที่ฮันเซนแกล้งทำเป็นเศร้าและพูดกับราชาอัศวินไอซ์บลูอีกครั้ง ราชาอัศวิน ท่านเห็นนั่นไหม นางไม่แม้แต่จะแสดงความเคารพต่อท่าน แบบนั้นแล้วข้าจะควบคุมคนแบบนั้นได้ยังไง ท่านควรจะส่งนางไปอยู่ทีมอื่นจะดีกว่า อัศวินไอซ์บลูสัมผัสไหล่ของฮันเซนก่อนที่จะนั่งลง เขาเทน้ำชาและบอกให้ฮันเซนนั่งดื่มชากับเขา ฮันเซนรู้ว่าราชาอัศวินไอซ์บลูมีอะไรบางอย่างจะบอก ดังนั้นเขาจึงนั่งลงไป ราชาอัศวินไอซ์บลูยกชาขึ้นมาจิบและพูด ข้าไม่ได้ส่งนางไปอยู่ทีมของเจ้าเพื่อให้เจ้าควบคุมนาง แต่ข้าส่งนางไปอยู่ข้างเจ้า เพราะข้าต้องการให้เจ้าปกป้องนาง นางเป็นใครกัน ฮันเซนถามพร้อมกับขมวดคิ้ว นางคือองค์หญิงไปเว่ย เจ้าอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของนางมาก่อน แต่เจ้าคงจะรู้สินะว่านั่นหมายความว่ายังไง ราชาอัศวินไอซ์บลูพูด นางคือลูกสาวของหนึ่งในราชาของ Extreme King อย่างนั้นหรอ ฮันเซนเข้าใจในทันทีว่าทำไมเธอถึงได้หยิ่งยโสนัก ถ้าเธอเป็นลูกสาวราชาของ Extreme King คนหนึ่ง เธอก็มีฐานะสูงพอที่จะทำตัวแบบนั้น นางทำความผิดพลาดบางอย่าง ดังนั้นพ่อของนางจึงลงโทษนางด้วยการส่งนางมาที่นี่ เพื่อให้นางได้ฝึกฝนตนเองไปด้วย ซึ่งข้าจะปล่อยให้มีภัยอันตรายตกมาสู่นางไม่ได้ ดังนั้นเจ้าต้องทำให้แน่ใจว่านางปลอดภัย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับนาง เจ้าและข้าจะถูกฆ่าทั้งคู่ ราชาอัศวินไอซ์บลูยิ้ม ถ้าอย่างนั้นทำไมท่านถึงไม่หาอัศวินระดับสูงมาคอยคุ้มครองนางล่ะ ข้าไม่คิดว่าตนเองจะทำอะไรได้มาก ฮันเซนยิ้มแห้งๆออกมา เขาคิดว่านี่เป็นภารกิจที่แย่ ถ้ามันมีอัศวินระดับราชันคอยปกป้องนาง นางก็จะไม่มีโอกาสได้ฝึกฝน แถมนางก็เป็นคนที่ถือตัว นางไม่มีทางยอมอะไรแบบนั้น ราชาอัศวินไอซ์บลูถอนหายใจออกมา หน่วยอัศวินไอซ์บลูมีทีมสำรองตั้งมากมาย มันไม่มีความจำเป็นที่ท่านต้องพึ่งพาคนนอกอย่างพวกเรา ท่านไม่คิดว่ามันจะเป็นอันตรายอย่างนั้นหรอที่มอบความรับผิดชอบที่สำคัญแบบนั้นให้กับคนนอก ฮันเซนมองตรงไปที่ราชาอัศวินไอซ์บลูขณะที่พูดออกมา ราชาอัศวินไอซ์บลูมองมาที่ฮันเซน หลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้นด้วยโทนเสียงแปลกๆ ฮันเซน เจ้ารู้ไหมว่าใครกันที่ข้าเชื่อใจมากที่สุดในหน่วยอัศวินไอซ์บลู แน่นอนว่าข้ารู้ ลูกน้องของท่านไง ฮันเซนพูด ราชาอัศวินไอซ์บลูส่ายหัวและกลับมามองที่ฮันเซน มันคือเจ้า ข้าเชื่อใจเจ้ามากที่สุด ท่านล้อข้าเล่นใช่ไหม ข้าเพิ่งจะได้พบกับท่าน ก่อนที่ฮันเซนจะพูดจบราชาอัศวินไอซ์บลูก็หยุดเขาเอาไว้ ได้โปรดอย่าคิดว่าข้ากำลังล้อเล่น เจ้าไม่เคยอยู่ในตำแหน่งของข้า เจ้าจึงไม่เข้าใจเหตุผลที่ข้าเชื่อใจเจ้า และข้าถึงได้ให้เจ้าเป็นคนที่คอยคุ้มครององค์หญิงไปเว่ย ถ้านางมีชีวิตเจ้าก็มีชีวิต ถ้านางตายเจ้าก็ตาย เจ้าเป็นคนหนุ่มที่ฉลาด ดังนั้นข้าเชื่อว่าเจ้ารู้ว่าต้องทำยังไง ราชาอัศวินไอซ์บลูตบไหล่ของฮันเซนและออกจากห้องไป ฮันเซนไม่ต้องการจะรับภารกิจของคนอื่นแบบนั้น แต่ท่าทางของอัศวินไอซ์บลูบ่งบอกว่าค่อนข้างชัดเจนว่าปัญหาของเขาไม่ได้มาจากซีโนเจนิกเพียงอย่างเดียว แต่มันยังมีปัญหาจากเรื่องภายในหน่วยอัศวินไอซ์บลูด้วย แต่หลังจากที่ราชาอัศวินไอซ์บลูเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่ฮันเซนต้องทำอย่างนั้น มันก็ทำให้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากยอมรับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ฮันเซนกำลังคิดขณะที่เดินกลับไปที่ห้องแต่ทันใดนั้นหัวใจของเขาก็เต้นรัว และรูม่านตาของเขาก็หดเล็กลง ขนทั่วร่างของเขาตั้งขึ้นพร้อมเพรียงกัน มันไม่ได้มีพลังที่น่ากลัวอะไรจู่โจมเขา แต่ฮันเซนรู้สึกราวกับว่าเขากำลังถูกจ้องมองโดยอสรพิษ เขารู้สึกราวกับว่าตนเองตกอยู่ในอันตรายอย่างกระทันหัน ฮันเซนมองไปข้างหน้าและเห็นร่างที่ผอมบางกำลังเดินเข้ามาทางเขา คนคนนั้นก็คือ Extreme King เลือดบริสุทธิ์แต่พลังชีวิตของเขาถูกปกปิดเอาไว้ ซึ่งการที่ไม่สามารถบ่งบอกถึงระดับของเขาได้นั้นทำให้เขาดูเป็นคนธรรมดาทั่วๆไป ใบหน้าที่ละเอียดอ่อนของชายคนนั้นดูเหมือนกับประติมากรรมหยกที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน เส้นผมสีทองของเขาดูสง่างามและใบหน้าของเขาก็ประดับไปด้วยดวงตาที่ลึกราวกับทะเลสาบ ฮันเซนรู้สึกตกใจกับความสมบูรณ์แบบของชายคนนี้ แต่ฮันเซนก็อดไม่ได้ที่จะกรีดร้องจากภายในถึงอันตรายฮันเซนเดินเข้าไปใกล้กับชายคนนั้น และเขาก็จ้องมองมาที่ฮันเซน ในขณะที่จังหวะสองคนกำลังจะเดินสวนทางกัน ชายคนนั้นก็หยุดและพูดขึ้นมา เจ้าเคยเห็นความลับที่ถูกเก็บเอาไว้ในแผ่นหินหรือเปล่า ฮันเซนรู้สึกตกใจ เขาหยุดเดินแล้วมองไปที่ชายคนนั้น ชายคนนั้นยิ้มให้กับฮันเซน รอยยิ้มของเขานั้นอบอุ่นราวกับดวงอาทิตย์ มันสามารถละลายได้แม้แต่ก้อนน้ำแข็งที่หนาวเย็นที่สุด ถ้าชายคนนั้นพูดกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นก็คงจะยอมทำตามทุกอย่างที่เขาสั่งให้ทำ ฮันเซนไม่ได้พูดอะไร ชายคนนั้นเพียงแค่ยิ้มออกมาและเดินผ่านฮันเซนไป เอ็ดเวิร์ด ฮันเซนไม่ได้สนใจกลับไปมองชายคนนั้นอีก เขาแค่เดินต่อไป เขาไม่เคยเห็นชายคนนั้นมาก่อน แต่เขาก็เข้าใจอย่างรวดเร็วว่าชายคนนั้นคือผู้ตรวจการเอ็ดเวิร์ด ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าเราคือคนที่เอาแผ่นหินนั่นไป เป็นชายที่น่ารำคาญและอันตรายอะไรขนาดนี้ แต่ถ้าเขาคือคนตรวจการจริงๆ นั่นก็หมายความว่าเขาควรจะเป็นราชาคนหนึ่ง ฮันเซนคิดกับตนเอง เอ็ดเวิร์ดเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งมันมีอัศวินไอซ์บลูคนหนึ่งกำลังมองดูภาพที่บันทึกจากกล้องวงจรปิด มันเป็นภาพวิดีโอการเผชิญหน้ากันระหว่างฮันเซนและเอ็ดเวิร์ด ปฏิกิริยาของเขาเป็นธรรมชาติ และมันก็ดูไม่เหมือนกับว่าเขากำลังเสแสร้งเช่นกัน บางทีเราอาจจะคิดผิด อัศวินไอซ์บลูพูด เอ็ดเวิร์ดมองไปที่วิดีโอและหัวเราะ พวกเราคิดถูกแล้ว เขาคือคนที่เอาแผ่นหินนั่นไป ทำไมถึงคิดอย่างนั้น อัศวินไอซ์บลูถามขณะที่มองไปที่เอ็ดเวิร์ดด้วยความสงสัย ท่าทางของเขาเป็นธรรมชาติเกินไป มาคริสน้อยคนนักที่จะรักษาธรรมชาติของตนเองเอาไว้ได้เมื่อมองเห็นข้า ยิ่งท่าทางของพวกเขาเป็นธรรมชาติมากเท่าไหร่ มันก็จะทำให้พวกเขาน่าสงสัยมากเท่านั้น เอ็ดเวิร์ดจ้องไปที่ใบหน้าของฮันเซนบนหน้าจอ ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าราชินีแห่งมีดมีลูกศิษย์ที่น่าสนใจแบบนี้ พวกเราควรเคลื่อนไหวไหม อัศวินไอซ์บลูถาม ไม่ ราชาอัศวินไอซ์บลูและกุนซือไวท์ยังคงอยู่ที่นี่ พวกเราจะลงมือทำอะไรขณะที่พวกเขาอยู่ไม่ได้ เอ็ดเวิร์ดหัวเราะ แต่ที่นี่คือระบบจักรวาลเคออส ดังนั้นเขาไม่มีทางหนีไปไหนได้ เขาเป็นคนที่น่าสนใจ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นแค่มาคริสคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเขายังถือว่าอ่อนแอ ท่านผู้ตรวจการ ท่านคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในคนของกุนซือไว้ไหม อัศวินไอซ์บลูถาม ไม่ ถ้าเขาเป็นแล้วก็กุนซือไว้ก็คงจะได้รับแผ่นหินไปแล้ว แบบนั้นเจ้าคิดว่ากุนซือไว้จะยังอยู่กับเราอัศวินต่อและมอบโอกาสให้พวกเราชิงมันกลับมาได้อย่างนั้นหรอ เอ็ดเวิร์ดมองใบหน้าของฮันเซนด้วยความสงสัย เจ้านี่เป็นคนตลก ถ้าเขาเอาโบราณวัตถุไป พวกเราก็ต้องชิงมันกลับมาก่อนที่อัศวินจะรู้ความจริงเข้า ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญ จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ